สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ จุบุเด็กดีมันเองค่ะ
เด็กมัน
คะ
จะมาเล่นอะไรอีกแล้ว
เดี๋ยวขอถามก่อนนะคะอันนี้คืออะไรคะ
โอ้โหตัวนี้
และนี่คืออะไรคะ
อันนี้คืออะไรคะทั้งหมดนี้เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม
ปั๊มน้ำใช่ไหมคะ
ตัวนี้ทั้งหมดเขาเรียกว่าปั๊มน้ำนะคะแต่นี่ถอดมาให้คุณลุงคุณป้าเขาดูเนอะตัวนี้เป็นปั๊มอะไรเอ่ยเป็นปั๊มให้ดูก่อนนะครับ Solar Cell DC Brushless Water Pump นะครับก็คือเราสามารถใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์หรือแบตเตอรี่ก็ได้เนอะใช้ไฟเท่าไหร่เอ่ย12 โวลต์นะครับ แล้วที่สำคัญตัวเนี้ยที่เมื่อกี้ที่จุบุถามใช่ไหม มันเป็นชุดอุปกรณ์ควบคุมอิเล็กทรอนิกส์นะครับนะฮะแล้วก็จะมีสมองกลนะครับนะฮะชุดควบคุมของเขา ตัวนี้มันจะ ไม่ได้ใช้แปรงถ่านแล้วนะเมื่อก่อนจะมีแปรงถ่านเนอะแปรงถ่านก็เพิ่มพวกมอเตอร์ universal หรือมอเตอร์มหัศจรรย์นะครับอ่าฮะมันจะมีแปรงถ่านเวลาเราใช้งานมันจะมีไฟปิ๊บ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 กับปิ๊บปิ๊บปิ๊บแต่ตัวเนี้ยมันไม่มีแล้วนะ มันมีใช้ตัวนี้กล่องควบคุมและที่สำคัญมันเป็นแม่เหล็กถาวรแล้ว อ่าฮะแม่เหล็กถาวรแม่เหล็กนีโอไดเมียมอ่าฮะ อันนี้ เดิมทีเนี่ย12 โวลต์เขาจะไม่ทำให้มันเป็นเจ้า brushless เพราะว่าจุดคุ้มค่าคุ้มทุนมันค่อนข้างที่จะน้อยมากๆกล่องควบคุมเนี่ยมันแพงเนี่ยอย่างนี้มันแพงนะครับมันแพงนะครับที่สำคัญเนี่ยไอ้พวกที่มันทนกระแสสูงๆเนี่ยแอมป์โวลต์ต่ำๆเนี่ยมันต้องใช้กระแสสูงๆนะอ่าฮะซึ่งมันจะเปลืองมากเลยอ่าฮะเนี่ย12 แอมป์เลยอ่ะ12 แอมป์ซึ่งมันจะเปลืองมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะหมุนไหมอ่ะโดยใช้แบตเตอรี่ลูกนี้มันอยู่กับจูบุมารู้ป่ะมันกี่ปีแล้ว รู้ไหมตั้งแต่จูบุตัวน้อยๆเลยอ่ะทีเนี้ยไม่ต่ำกว่า3 ปีแล้วครับเจ้า Energizer อยากจะยังใช้ได้อยู่ครับสบายๆครับใช้แผงคีโมชาร์จครับอ่ะตัวไหนสีตัว สีอะไรเป็นอะไร
สีฟ้า เป็นสีลบ สีแดงเป็นสีบวก
ฟ้าเป็นลบ แดงเป็นบวกแล้วตัวเนี้ย
ดำ
ดำเป็น
ลบค่ะ
ตัวนี้เป็น
บวกค่ะ
บวกโอเคลองจับเลย ดูมันจะหมุนยังไงใช้สองมือจับอย่างนี้ได้ไหมอันนี้พ่อจับหนึ่งเนาะ เอ๊บจูบูจับหนึ่งจับเลยจับเลย
จำนี้ได้ไหมอะ
โอเคทำงานแล้วเรียบร้อย อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้อีกนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเราปลดตรงนี้ออกก่อนนะคะอ่าฮะแต่เราไปดูกันตัวนี้ไว้ทำอะไรมันปิดไว้ตรงนี้มันปิดเลยกึ๊บเรียบร้อยปิด ฮะตัวนี้นะครับปกติเขาจะเรียกว่าปั๊มหอยโข่งกันนะครับ ตัวนี้ครับ เมื่อน้ำอ่ะมันเข้ามาในนี้นะครับเราล่อน้ำเข้ามาในนี้ ใช่ไหมเมื่อน้ำเราเข้ามาในนี้ปุ๊บเดี๋ยวไปถอดดูข้างในครับ นะน้ำเข้ามาในนี้ปุ๊บมันก็จะเติมเข้ามาอยู่ในนี้เต็มไปหมดเลย อยู่ในนี้เนาะพอมันเข้ามาอยู่ในนี้เสร็จปุ๊บแล้วมันถูกปิดอย่างเงี้ย จูบุคิดว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยเป็นใบพัดทองเหลืองนี่นะใบพัดทองเหลืองมันจะหมุนอะไรมันจะหมุนโดนอะไร
มันจะหมุนโดนน้ำ
มันจะหมุนโดนน้ำใช่ไหมจังหวะที่มันหมุนโดนน้ำเนี่ยแต่ว่ามันมีแบบเนี้ยมันใบอย่างเงี้ย เมื่อมันหมุนโดนน้ำปุ๊บน้ำก็ถูกตีนะถูกตีเหมือนก็ถูกผลัก ให้มัน
อยู่ตรงนี้
อยู่ที่ให้มันวนอย่างนี้วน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 เมื่อน้ำถูกวนปุ๊บมันต้องหาทางออกใช่ไหมถูกไหมคะมันต้องหาทางออกมันเข้าทางไหน
เข้าทางนี้เข้าทางนี้
เข้าทางไหนเข้าทางไหน
ทางนี้
เข้าทางนี้ ตรงนี้เมื่อเนี่ยน้ำมันเข้ามาทางนี้เนอะน้ำเข้ามาทางนี้ ปุ๊บเนี่ยน้ำมันเข้ามาทางนี้ น้ำเข้ามาทางนี้เนอะเมื่อมันเต็มตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วมันถูกตรงนี้ตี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 มันถูกตีขึ้นไปทางไหนครับ
ขึ้นไปด้านนี้
ขึ้นเข้า แล้วน้ำมันจะออกมาทางไหน
ออกไปทางนี้
โอ้สุดยอดเลยนะครับถูกต้องครับเวลาเราจะเอาปั๊มไปใช้งานน้ำเข้าทางนี้ออกทางนี้ครับตัวนี้เป็นปั๊ม1นิ้วนะครับโอเคครับใช้งานได้อย่างนี้แบบนี้นะครับและที่สำคัญเมื่อกี้เราเห็นแล้วเนอะมันเป็นทองโอ้จับนิดนึงค่ะจับขึ้นหน่อยค่ะ มันเป็นทองเหลืองแล้วมันก็จะเป็น brushless นะครับชัดเจนเลยเนอะ อ่าฮะ ก็ ชัดเจนนะครับ H max 15 เมตรนะครับนะฮะ12 โวลต์กินกระแสที่ 12 แอมป์หมายความว่าถ้าเกิดเราไปเจอแผงโซลาร์เซลล์ <coughs> ขนาด 150 วัตต์ ถามว่าพอไหม <coughs> ไม่พอครับต้องใช้ 2 แผงครับ เพราะว่า 1 แผงเนี่ย 150 วัตต์ก็มีเต็มที่ก็ 7 แอมป์ 8 แอมป์ไม่เกินนั้นต้องใช้ 2 แผงครับเอามาทำอะไรกันจูบุคิดว่า 2 แผงเอามาทำอะไรกัน
อะไรเหรอคะ
อนุกรมหรือขนานรู้ไหม
อนุกรม
อนุกรมมันจะได้โวลต์ที่เท่าเดิม <coughs> โทษครับอนุกรมมันจะได้โวลต์เพิ่มขึ้นแอมป์มันจะเท่าเดิมแต่อันเนี้ยต้องเอามา ขนานกันเดี๋ยวเราจะมาลองขนานกันนะครับถ้าใช้150วัตต์ต้องใช้2แผงเอามาขนานกันมันจึงจะ
ขนาน
ทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับก็ได้ประมาณสัก15แอมป์เกินต้องมีเกินหน่อยเนอะเพราะว่ามันเป็นพลังงานแสงอาทิตย์แต่ถ้าเกิดเราใช้กับ ไอ้เจ้าแผงคีโมเดี๋ยวเรามาลองแผงคีโมกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับคลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อนนะครับก็อธิบายกันว่าต้องใช้2แผงเอามาขนานกันนะครับขนานกันก็คือเมื่อวานเราทำกันแล้วเนอะ จุบุ เมื่อวานเราทำกันแล้วนะครับบนโต๊ะนู้น เราก็จะเอาด้านที่เป็น
บวก
บวกกับ
กับลบ
อันนั้นอนุกรมกัน เราจะเอาด้านสมมติมี2แผงใช่ไหม อันนี้ครับ2แผงเดี๋ยวเราให้ดูครับนิดนึง2แผง อันนี้นะครับแผงที่1อันนี้แผงที่2นะครับอย่างนี้ การขนานกันก็คือเอาด้านบวกของแต่ละ แต่ละแผงมารวมกันนะครับด้านลบของแต่ละแผงมารวมกันนะครับอ่ะหรืออธิบายอย่างนี้ก็ได้จะได้เห็นภาพชัดๆเนี่ยบวกบวกเอามารวมกันมันจะมีสายขนานมีสายขนานปุ๊บแล้วเราก็ต่อออกมาเชื่อมกับไอ้เจ้าตัวนี้จบข่าวใช้งานได้แล้วโอเคนี่คือการขาอะไร
ขนาน
ขนานโอเคเคลียร์เนอะเดี๋ยวเราจะมาทำใช้จอมนี้นี่แหละกับเจ้าแผงอะไร
ขี้โม
คีโมแผงคีโมขนาด380วัตต์นะครับเอามา modify นะครับเดิมทีเป็น360ตอนนี้เป็น380นะครับเอามา modify ครับเป็นเนี่ยครับแผงเอามา modify เป็น15โวลต์10แอมป์โอเคครับเดี๋ยวมาเจอกัน